คนจะได้ที่สำคัญสำคัญก็คือเขาจะได้สำเนาทะเบียนบ้าน สแล้วก็พอเขาอันนี้ที่ท่านนายกถามก็คือว่าสามารถ
เป็นอย่างมากนะคะที่ทุกท่านจะมีที่ดินเหล่านี้ในชีวิตจะเกิดความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นค่ะแน่นอนว่านี่คือนโยบายของรัฐบาลตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราต้องการให้ทุกท่านมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นี่แหละค่ะ เกียรติและศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ควรจะได้รับต้องขอขอบคุณนะคะคณะทำงานทั้งหมดค่ะที่ดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆวันนี้ค่ะได้รับสิทธิประมาณ 1,000 กว่าคนค่ะแต่เราก็วางเป้าหมายไว้ที่ปีนี้จะทำได้ถึงประมาณ 5,000 กว่าสิทธิ์ด้วยกันนะคะซึ่งเราก็ค่อยๆทำต่อไปแล้วก็ต้องตรวจสอบไปด้วยแล้วก็เมื่อมีคน เข้ามาแล้วก็สามารถชี้แจงแล้วก็ยืนยันหลักฐานครบเราก็จะให้สิทธิ์ต่อไป